เนี้ยจากที่เราได้สัมภาษณ์เนี่ยมีสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือตั้งแต่ เก้าสิบ ปีอ่าเก้าสิบ ปีลงมา แล้วก็ เก้าสิบ ปีเนี่ยเคยเป็นเด็กแล้วก็เขาดูพ่อแม่เขา พ่อแม่เขาก็อายุเจ็ดสิบ
อืม
แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปี เอาตีเราตีไป สองร้อย
ค่ะ
เรากะไปไม่เกินเนี่ยสองร้อย
เกือบสองร้อยอ่ะ
อ่าเกือบสองร้อย ปีแต่ทีเนี้ยเมื่อเราถามไปแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
หลายรุ่นต่อหลายรุ่นเขาบอกว่าเส้นทางเนี้ยเคยถูกใช้มาแล้ว
อืม
อย่างมากมายแล้วก็หลายยุคหลายสมัยเป็นการเดินทางขึ้นไปสู่บรมบรรพตก็คือบรมบรรพตนี่ก็คือที่เราตั้งชื่อนี่ก็คือเป็นภูเขาเนาะ
อือฮึ
เป็นจุดหมายที่เขาต้องการอยากจะไปสื่อสารถึงใครบางคน จากความทุกข์ยากความลำบากของตนจากไม่มีฝนตกฟ้าแล้งอะไรอย่างนี้นะทำนาแล้วก็ฝนไม่ตกอะไรอย่างนี้นะ
อืม ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
เป็นปัญหาของกลุ่มชนอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็คือบริบทโดยรอบทั้งหมดนะคะที่
อืม ถูกต้องค่ะ
เราจะเห็นว่าโดยรอบโดยรอบภูเขาประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะเราจะเห็นการทำนาเกษตรเนาะการทำเกษตรของเขาโน่นนี่นั่นของเขาอะมากมาย
ค่ะ ถูกต้องการเกษตรถูกต้องค่ะใช
ซึ่งเขาน่าจะยึดหลักเป็นการทำนาเนี่ยน่าจะ
่
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นการทำไร่เปอร์เซ็นต์หนึ่งแล้วก็รับราชการนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย